ไล่ต่อไม่ได้ รีบ reset ไว
มิตรภาพอะไรวะเต๋ ไปตู้ปลาดิตู้ปลา
หายเลยใช่ป่ะลุงอันนี้หายเลยเนาะ
หายว่าน่าจะอาวุธไม่ทันไม่ทันดิเยี่ยมอยู่ในเมือง
ใช่จุกไปจุกมา
ไปไหนซะแล้วล่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไงนอนอยู่นี่ไง
กูไม่เออหรอกมึงคอยดู เอ๊ะอุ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 เอ
อาวุธมันหายเลยป่ะลุงไอ้ชักนมเนี่ย
หายดิ
รอเฮียอะไรล่ะ
รออะไรล่ะ
กินนั่ง
ลุงตอนนี้มันตอนนี้ไอ้คอป้ากับ
นั่งชาชากูอยากปากหลามหายว่ะไอ้เหี้ย
คอป้าอะไรอ่ะ
คอป้ามันมันเอ๋อแล้วอ่ะคือบัตรมันหายแล้วผมล่ามันอยู่เนี่ยหาไม่เจอ
อันนี้หายไหมครับลุง
รออะไร
ไม่ได้กี้ใครคุยกับกูอ่ะ
นี่ดับเบิลเฮดดับเบิลเฮด
อ๋อ อะไรนะ
ไอ้คอป้าบัตรบัตรมันหายแล้วลุงผม
มีอะไรมีอะไรจะพูดไหมครับจะไม่ให้มีอะไรพูดกับชักนมไหมชักนม
สมเพศครับด่าคนอื่นแบบปัญญาอ่อนตัวเองดูตัวเองด้วยนะ
น้อยไปนะน้อยไปนะพูดอย่างเงี้ยน้อยไปนะ
บางอันนี้บางไปนี่บางไป
บางนะสำหรับคนประเภทแบบนี้คิดคดทรยศเนี่ย
เฮ้ยมึงให้เกียรติมึงให้เกียรติหัวด้วยดิเหี้ย
ผมไม่ให้ค่าเลยว่ะครับลุง
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ไม่จะบอกว่าคิดถูกแล้วคิดถูกแล้วกับคนประเภทคิดคดทรยศแบบนี้แล้วแผลลิ้นสิบแฉกนะดูดิดูดิดูดิ
แค้น
แค้นห
เด็กพี่จ้าเด็กพี่จ้า
ไอ้ดู มึงยังไม่มีปัญญาทำเฮียอะไรได้เลย
ทุกคนทุกคนทุกคนทำท่าหกสิบสามแล้วหกสิบสามแล้วเด็กขี้ช้าแง่แง่เด็กขี้ช้า แง่หกสิบสามแล้วหกสิบสามหกสิบสามดูอย่างทางไหนกันเด็กขี้ช้าแง่ เด็กขี้แง่เด็กขี้แง่ ขี้ช้าลิ
เด็ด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  ขี้แค้นหรอขี้แค้นหรอ
ขี้แค้นดูดูมันบอกมันบอกลุงมันบอกนะเดี๋ยวพวกมึงรอวันที่กูก่อน comeback
เดี๋ยวพูดอย่างงี้พูดอย่างงี้พูดอย่างงี้
เดี๋ยวมึงรอเดี๋ยวมึงรอที่วันกูเดินเพื่อก็คืนก่อน
สมเพศแบบไปไม่ถึงอ่ะ
บอล มาตู้ปลาดิมาตู้ปลาดิเร็ว
ได้ครับกำลังไปตู้ปลา
เร็วเร็วเร็ว
ให้มึงกูให้กูให้มึงต่อยตู้ปลาก็ได้แล้วจริงอ่ะจริงอ่ะ
นี่ระบายอ่ะแหวอย่าเป็นเด็กขี้ฉานขยะใคร
ได้เกียรติของข้าข้าจะสู้จนตัวตายนี่ไงได้ตาย
ตายแล้วที่
มึงมึงท่องบทอัขยานมาไอ้ควายฮะมึงท่องบทมาไอ้ควาย
ไหมเนี่ย
ปากดีเหมือนวันแรกดิสัตว์
เร็วเร็วต่อยกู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 เร็ว
ไอ้โชคไอ้โชคโชคดูไอ้โชค
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่
โชคจัดเท่าไหร่ดิ
กูอยู่นี่
โชคโชคดูเด็กขี้ฉาแล้วโชคหนู
กูอยู่นี่
คุณโชคเด็กขี้ฉาแล้ว
เดินทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยควาย
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
หนูหันไปไหนหนูก็เจอคนล้อเลียนน่ะเป็นไรอะเพราะอะไรอะ
ดิ้นใหญ่ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย
ทำอะไรไม่ได้ ถึงจะฟ้องใคร
แต่มันก็สู้จนตัวตายเลยนะเว้ยให้เกียรติมันหน่อยดิสัตว์ให้เกียรติมันหน่อยให้เกียรติมันหน่อย
พี่อย่ารอเยอะเขาหมัดรุ่นๆนะพี่
เดี๋ยวรอวันที่กูไปเอาคืนเย้
นี่
เท่อะเอาเอาหนูพูดใหม่ดิพวกมึงก็ดีได้แค่รถเอาพูดดิพูดเร็วได้แค่รถเร็วมาพูด
แล้วจะเอาคำนี้ไปลง TikTok วันไหนคีมีโตะ
เอาทำไมมึง
TikTok กับเปล่า
มึงมึงมึงวิ่งเอ๋อเหรอมึงจะวิ่งเอ๋อเหรอตามสภาพนะมีแค่รถ เว้ยเว้ยดูสินี่เป็นภาพแรกเลยนะที่พี่เห็นนะหนูแบบมีคนมาแบบล้อเลียนหนูอย่างเงี้ยพี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวกูใจดีไม่ดักจุดมึงแล้วไม่ดักจุดมึงแล้วไม่ดักจุดมึงแล้วไม่มีของไอ้ควาย
มึงร้องดังๆร้องดังๆไอ้สัตว์
ไม่ห่อ
มึงเงียบทำเหี้ยอะไรล่ะ
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะมึงปากดีดิเหี้ย
เฮ้ยอันนี้นะวันนี้นะ
เสียงเหี้ยเลยอ่ะ ไม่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 
มึงล้มแล้วไม่ห่อด้วยปล่อยนอนแองแมงอ่ะนอนอยู่เหี้ย
มันเป็นอะไรมันมันบ้า
มันบ้าไปแล้ว
มันบอกว่าพี่อ่ะได้แค่รถมีดีแค่รถพูดอย่างเงี้ย
ชักกูถามว่ามึงเป็นไร
บอลมีอะไรพูดไหม
มึงตอบกูดิว่ามึงเป็นไรเดี๋ยวนั่งใกล้ๆกูตบบ้องหูแม่ง
ขี้หูไหลหมดถ้ามึงบอกดีแต่รถอะมึงไปขี่ช้างลากไอ้สัตว์
ไปขี่ช้าง
เออมึงไปขี่ช้างลากไอ้ทำให้กูดูหน่อยดิเหี้ย
เออมันจะต่อยมันจะต่อยมันจะจุดแล้วจุดแล้ว
ฉุนแล้ว
พี่เตี๋ยวุ้ยมันหายพี่
รออะไร
หายเลยหายเลยพี่หายแบบ
ไม่งั้นไม่ดิ้นหรอก
หายอะไรกูมีประกันในปัญญาอ่อนหายอะไร หายสัตว์หาย
ไหน
ดิ้นดิดิ้นดิ
มึงควักดิมึงควักดิอาวุธมึงอ่ะไอ้โง่
เนี่ยพี่พี่มันมีพี่มันมีหมัด
กูอยากฆ่าเลยกูอยากฆ่าเลยคนฆ่า
เท่อะสเก็ตบอร์ดก็เท่
ขี่สเก็ตไปเอาใครหรือเปล่าเอาสเก็ตบอร์ดลากไอ้สัส
หรือว่าจะขี่สเก็ตลากหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยสมเพศเลยเฮีย สมเพศจัด
สเก็ตลาก
มันถือสเก็ตมาตบปากแตกเลย
ถ้าเราโดนสเก็ตตีกี่ทีตายวะกี่ทีตายสเก็ตบวกอะไรเนี่ย
เขาโกรธเขาโกรธแล้วนะ
เนี่ย
หมัดบวกห้าเปล่าอ่ะ
ตีเจ็ดปะเนี่ย
อาตี๋เขาโกรธแล้วนะ
ลุงลุงเขาจะต่อยลุงอ่ะลุง
เฮ้ยมันมันเรียกกูว่าเพื่อนแม็กวายบอล
โอ้โห
ปากดีสัตว์
มึงรุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหนก่อน
รุ่นไหนเนี่ย ไม่เขาอาจจะบอกว่าสีผมลุงสีผมเขาเดียวกันหรือเปล่าลุง
อ๋อแก่เหมือนกัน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 
ใช่
โอ้แต่ฝีมือคนรุ่นเลยฝีมืออ่ะ
เอ้ยไม่ดูเลย
มันมันไม่มีด้วยซ้ำพี่เต้
ไม่ต้องดูกำพืชตัวเองก่อนนะแต่เทียบเขาว่าหนู
คุณหนู
ไม่ไหนมึงพูดดิช้างมึงไม่พูดหมาหมูไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ร้องร้องอะไรอ่ะ
เฉย
ควาย อ๋อแล้วมึงอยู่คนเดียวมั้งมึงอยู่คนเดียวมั้ง
ปัญญามึงไม่เอาแก๊งมาเองควาย
ยาไม่หลบหลังคนอื่นหรอไอ้สัตว์
เออหนูอยู่คนเดียวเหรอลูกแต่หนูหนู
สุดละข้างแล้ว
ความจริงอ่ะความจริงหนูไม่ได้อยู่คนเดียวแต่แค่หนูหนูรู้สึกว่าหนูโดดเดี่ยวเพราะไม่มีใครเอาหนูแล้วไง
เพราะมึงเพราะมึงไม่เหลือเหี้ยในตัวแล้วเขาไม่เอามึงไอ้โง่ สภาพมึงไม่ดูมึงไม่ดูเพื่อนมึงมาไม่เนี่ยควาย
คนคิดคดทรยศแบบนี้คนแลบเหล่ลิ้นสองแฉก หลังหลอก เนี่ยลิงหลอกเจ้าอย่างเงี้ยใคร
ยิงเหรียญหุบปากเหรอรำคาญไอ้เหี้ยพูด
อะไรอะไรอะไร เจ็บจัง
เลย
บาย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 
เป็นเด็กดีนะเดี๋ยวพ่อแม่ตีตูดนะเด็กดี
อะไรอ่ะ
ซุดพี่ซุดอุ้มผมหน่อยพี่
ในระหว่างนี้ทะเลาะกันลุงทอมกูโอเคอีกแล้ว
พวกมึงสามสิบสี่สิบคนไปไหนแล้วอ่ะมันนัดนัดกันหายตัวอีกแล้วเหรอ กูไม่เห็นมีใครสักคนเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้บอลมันนัดกันหายตัวทิ้งอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพวกเหรอวะ
มันเหลือแต่หมาหัวเน่าอยู่ตัวเดียว
แผ่วจัดเลยอ่ะแผ่วจัดเลย ไอ้ไหนมึงเรียกน้องมึงมาดิคอปบ้ากับไอเซไฮอะไรที่ชอบปั๊บแบบมึงเอามันมาดิ
เออมึงเอามันมา
ไปไปล่าตัวหา
ยังไม่เห็นหัวมึงเลยน่ะ น้องมึงจริงมันต้องหาหัวมึงเจอละ
เก็บเจ็ดเก็บแปด
ไม่ผมได้ข่าวมันบอกว่ามันมันแบบนี่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันถึงเก็บขยะ
แทนลุงแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นใหญ่แทนลุงแล้วเนี่ยเห็นมันบอก
หรอจะเป็นใหญ่หรอ อะไรอ่ะเขาใหญ่หรือเปล่าเขาใหญ่ เขาใหญ่หรือเปล่าได้แค่เขาแหละนะ
ไอ้บอลระวังหมัดบวกห้านะไอ้บอลระวังหมัดบวกห้าน่ะ
มึงไม่ต้องบัฟเลยสิ
สเก็ตบวกเจ็ด
สเก็ตบอร์ดบวกห้าประคับหน้าแบบวิ่งสองร้อยอ่ะ
ไอ้สุดตัดอ้อยอยู่ไหนอ่ะ
เออขี่ช้างลากขี่ช้างลากเดียวขี่ช้างลาก
ขี่ช้างลากนี้สัตว์บอกไม่มีแต่รถไหนที่
มึงขี่ช้างดิเฮีย
พอแล้วหมัดหมัดช้ำหมดแล้ว
ขี่ควายดีกว่าขี่ควายดีกว่านะ
ไม่ขี่ช้างตัดอ้อยของพวกมึงในสัตว์
ไอ้เนี่ยมันตัวตลกจัดๆเลยอะตัวตลกจัดตัวตลก
แล้วผมชอบเลยนะแบบ
ไม่เจ็บมือหรอไม่เจ็บมือหรอ
ข้ามข้ามข้าม
จังเลยเจ็บ
มันข้าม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 
ตลกจัด
เจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ไอ้กูอยากติดคุกว่ะไอ้เหี้ยกูไปติดคุกได้ป่าวะ
ไอ้ชักสภาพมึงตอนนี้เหมือนลิงที่แบบกำลังแสดงตลกในในนี่เลยในกรง
ให้กล้วยหน่อยเร็ว
ไอ้นี่ไร้เฮ้ยไม่ใช่นะนี่ไร้ค่ากว่าลิงไงเพราะมันเป็นตัวลิ้นสี่แฉกลิ้นสี่แฉกอ่ะ
ลิงลิงลิงเขายังโยนโยนกล้วยโยนอะไรให้กินนะพี่แต่
เวลาฟังเวลาฟังต้องดูก่อนนะว่าใช้ลิ้นไหนกระดกมีตั้งสี่แฉกนะไม่รู้ไม่รู้ไหนโกหกบ้าง
ก็ดูเอานะครับลิง
ข้าง
ลิงมันข้างอ่ะดูดิลิงมันข้าง
โดนทิ้งครับจะเหลืออะไร
ใจเย็นหนูใจเย็นหนูมันไร้ค่าแล้วไงมันไม่เหลือเฮียแล้วให้เขามาช่วยอ่ะ
ดูดิเพื่อนยังทิ้งอ่ะสมอ่ะ
สมเพศ
ไม่รักกัน
เจ็บ
ไม่รักกันเหมือนวันแรกที่เข้าแก๊งเลยเว้ย
อยู่ไหนพวกรักนักรักหนาไม่มา
ไม่อยู่นะไม่อยู่ต้องเห็น
ละครลิงละครลิง
เขานี่นี่จะเล่าให้เขากระโดดสไลด์มาเลยนะ
เออ
แล้วบอกแอคกำเพีย
สไลด์เปิดเปิด
สไลด์มาเปิดแล้วบอกแอคกำเพียอะไรล่ะไอ้สัส
แอคไม่ได้ซ่าแอคไม่ได้ซ่า
แอคไม่ได้
แอคไม่ได้ซ่า
แอคไม่ได้ซ่า
วันแรกที่ใส่สูตรวันแรกที่ใส่สูตรนี่ใครทำเพื่อนกูวันนี้เพื่อนหายหมดเลยเหรอ
ไม่กินปากกับมึงไง
จะรักกันเหมือนที่เรารักกันนะเราจะไม่ทิ้งกันเหมือนที่เธอทิ้งเราอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
เออต่อยผมต่อยผม
เจ็บไหมเจ็บไหม
มาสไลด์มาเจ็บ
แหมแกก็รู้
ไม่เป็นไรนะ
พวกมึงใหญ่มาจากไหน
เห็นไหมล่ะทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ดูความสามารถของตัวเองก่อนแล้วเป็นแบบนี้เลยพวกโง่
ไม่เป็นไรชักพลอยอาจจะง่วงอ่ะพลอยก็เลยไปนอนก่อน
ทุกคนบอกไว้ก่อนนะครับ ในเกมนะครับ บัฟกันในเกมนะครับ บัฟกันในเกมอยู่ในเกมนะครับ ผมเราสนุกสนุกกันในเกมนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หยอดเหรียญหยอดเหรียญขึ้นมาใหม่หยอดเหรียญ
อะไรตายอ่ะ
คนคนแรกก็เนี่ยโดนโดนด่าจนตาย
หยอดเหรียญหยอดเหรียญ
โดน damage ด่ากัดเลือดจนตาย
ไม่ใช่อะไรนะพี่ มันรับความจริงไม่ได้
แอคไม่ได้สัตว์
ไอ้บอย
แอคไม่ได้สัตว์
อย่าแบบ
โดนโดนด่าจนตายอ่ะ
แม็กได้มาซ่า
ใหญ่มาจากไหน
คนแรกเลยเนี่ยคนแรกคนแรกของประเทศเลยเนี่ย
ไอ้บอลหยอดเหรียญนี่บอล
เก่งเหรอ
ไอ้บอลหยอดเหรียญแล้ว
นี่มันโดนด่าจนตายเฮียปัญญาอ่อนจัดอ่ะ
ใครเอาหญ้าแห้งให้มันกินหน่อยดิเผื่อมันจะฟื้นเร็วๆ
เนี่ยที่พื้น
มึงเล็มไปก่อนมึงเล็มไปก่อนมึงเล็มหญ้าไปก่อนอ่ะที่พื้นมึงเล็มไปก่อนแล้วกัน
เออใช่
เอ็กไม่เลยซ่
เอ็กไม่เลยซ่
เฮ้ยใครอย่าอย่าให้ใครมาส่งสบู่ให้เข้าให้น้ำมันนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหลืออะไรไอ้ซ่า ไอ้มึงมาปากดีใหม่ดีหรือมาปากดีใหม่ดีสัส
หมอหมอชุบลิงหน่อยหมอ
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
หมอ
ลำบากหมอไอ้เหี้ย
หมอหมอชุบควายพูดได้ไหมหมอ
ควายขี้เลื้อนด้วยครับ
ไขลานให้หน่อยไขลาน
ไม่ต้องงงนะย่ามันเตียนหน่อย
ลำบากใจหรือเปล่าหมอ
หมอ
หมอมาขายร้านแล้วเว้ย
ไขลานให้หน่อย
เปลี่ยนถุงมือเลยนะชุบเสร็จแล้วเปลี่ยนถุงมือเลยนะเดี๋ยวขี้เลื้อนติด เสนียดเสนียดติด
ขี้กากจะติดนะครับหมอ
กลายเป็นคนคิดคดทรยศนะ
เช็คดิเช็คดิเช็คดิฮัลโหล
ใครอ่ะใครอ่ะ
โมจิ
ใช่ใช่
โมจิ
ชัวร์
ครับผมโมจิครับไม่มีแก๊งครับประชาชนครับ
ขับก็สวนเลนมาจัวจัว
แรกๆก็ตัวเปิดพระนครแล้วหลังก็พวกขาจรที่เพื่อนไม่รักอ่ะ
มึงเป็นอะไรมึงมึงดาราตุ๊กตุ๊กเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้รับก็ได้ไอ้รับก็ได้
อ้าวไม่บ้าแล้วเหรอมึงไม่บ้าแล้วเหรอ
ดาราตุ๊กตุ๊กเหรอมึงอ่ะ
แสดงละครแสดงละครลิงให้ดูเลยดิแสดงละครลิงให้ดูเลยดิมาเต้นให้ดูดิ
ปาก มึงปากดีกับพี่กูใหม่ดิสัตว์
มึงเงียบแต่เหี้ยอะไรสัตว์
เออมึงบัฟดิเหี้ย
พูดดิเก่งแต่ปากลำบากเพื่อนฝูงไอ้
เฮ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ลงจากบ้านเขาไอ้สัตว์
ตามน้องชายตามน้องหลัง
แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เป็นไรเมื่อกี้พูดไรพูดไรพูดดิ
ตาม
แล้วมึงมีพลังเมื่อไหร่เหี้ย
ขอโทษทีได้ไหมซ่าขอโทษได้ไหมซ่า
ผมโดนกระทืบพี่เขาขอเข้าแก๊งหน่อยครับพี่
เฮ้ยมันบอกมันรำคาญอ่ะพี่มันบอกมันรำคาญอ่ะพี่มันบอกมันรำคาญอ่ะ
มึงเงียบแต่เหี้ยอะไรสัตว์
พี่อยากจะรู้ว่าจะมีจะมีแก๊งไหนอีกที่แบบไร้สมองครับเท่ากับสก๊อตแลนด์ช่วยเหลือมึงอีกอ่ะอยากจะรู้จังเลยอ่ะ
ไม่น่ามีแล้วนะ
แก๊งประเทศนี้คงตาสว่างหมดแล้วมั้ง
มึงแย่มาจากไหนวะว่างั้น
บอสแก๊งคนบ้า
สร้างแต่ปัญหามาอยู่แก๊งเขาแล้วมาเอาแก๊งเขาไปเปิดคนอื่นมึงไม่ดูสภาพตัวมึงเองไอ้เหี้ย มีแต่จำนวนแต่ไม่มีฝีมือ
มีแต่ของสมองไม่มี
นี่ก็อะไรครับเป็นพวกขาจรนะครับอาวุธไม่มีอ่ะตอนนี้
เอออย่าลืมอย่าลืมหมัด boxing คุณนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับต่อยไหมครับสวัสดีครับต่อยไหมต่อยไหมสวัสดีครับ
มึงกลับไปท้าวอร์โซนในสัตว์
อัศวินรัตติกานะต่อยไหม
ดูดตาแมวด้วยดูดยาเส้นด้วยต้องดูดยาเส้นด้วย
ดูดภาพไปเลย
นี่ แอล เค หรือ แอล เอ็ม เขียวอะครับ
เหงือกมาดูนี่เหงือกมึงแดงพอเปล่าที่จะเล่นกับพวกกูอ่ะ
ถ้ากูโดนแบบนี้นะไอ้เหี้ยกูแบบกำหมัดจัดไอ้สัตว์ กูคงกำหมัดจัดอะไอ้เหี้ย
คิดดูดิคนเนี่ย
มันไม่เหลือแล้วพี่ติ๋ไอเนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่
พี่บอลพี่บอล
ดูละครลิงอ่ะพี่สาย
บอลผมว่าลิงพัฒนานะดูบุหรี่เป็นด้วย
มาดูละครลิงอ่ะเห็นไหม
ไม่ใช่ลิง
ทีนะระเบิดตัวทีตัวทีปืน
ในตู้อ่ะ
อากาศจะมีค่ากว่าวันนี้เหี้ยเนี่ย
เอาเว้ยแล้วทำไมน้องผมโดนจับอ่ะ เอ้า
พี่ตีพี่ตีผมไม่อยาก
ครับไปเลยผมปิดเองไปเลย
รับกันไว้เถอะ
มาดูละครลิงเหรอพี่
แล้วนี่เอาเอาอะไรมาเปิดเนี่ย
ใช่เขาถมเราจัดไม่หรอกไม่ใช่แชทเขาหรอกครับ อาจจะเป็นคนอื่นอย่างที่ผมบอกไง อาจจะเป็นคนอื่นอะไรประมาณนี้มันคือมันมีมันมันมันมีหมด แต่ผมคิดว่าเขาคงสนุกนะ แบบว่าผมไม่รู้ว่าประเทศอื่นจะมีมีคนเล่นด้วยกับเขาไหมแต่ที่เนี้ยมันมีครับ นั่นแหละเล่นในเกมให้สนุกหรือว่าอะไรก็ไอซีสนุกแค่นั้นพอ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ของเขาหรอกอาจจะเป็นคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตามเกม ตามเกมครับ ตามเกมตามอะไรไปว่าเล่นยังไงพูดกันยังไงมันก็อยู่ที่เกมครับ เล่นเกมจบ เล่นในนี้จบไปคุยข้างนอกกันก็คุยกันปกติธรรมดา
เสียงเคี้ยอะไรบอล
แล้วมึงทำไมกูอ่ะ
ไม่ได้เหี้ยอะไรพี่กูสั่งเป็นเหี้ยอะไร
ร้อยเสียนี่ร้อยเสียของปาก
ไอบอลหาเรื่องติดคุกดิ
เหี้ย
ไม่ใช่หมอรักษาโรคโรคไปมึงแล้ว
อยากโดน จับเข้าไป
มึงแสดงละครลิงต่อดิไอ้เหี้ย
ไอบอลไปหน้าสอนอดิไอบอลไปหน้าสอนอ
ต้องเสียก
ลิงร้องแล้วอ่ะ
ไอ้ถ้าปากดีมาปากดีนอกตู้นะช้า
อย่าบอลโดนจับแล้ว อย่าบอลโดนจับแล้ว
แล้วเวลาเล่นติดคุก
บอลเล่นติดคุก
พี่อยากเห็นหนึ่งหนึ่งว่ะ ข่าวหมัดเขาเก่งนี้
ผมรู้แล้วผมทำอะไรมันได้แป๊บนึง มีแผนละ
ฝันดีครับพี่เอส
ฝันดีครับครับพี่น้องก็ฝันดีครับฝันดีครับ
อ่าพี่เคว่าไงพี่
พี่ตีไปไหนแล้วอ่ะ
เอาจับผมไหมเอา
บอลโดนจับแล้ว
จับผมไหมอ่ะ
โดนเจียวคุกใหญ่ไหมเหรอต้องตายกลับมาไม่เหรอ
อ๋อครับผมเอาออกไปเลยครับมันกิ๊บให้ผมครับเฮ้ยยึดผมไหมเอาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่ยึดไม่ยึดไม่เอา
อันนี้ต้องยึดครับอันนี้ต้องยึด
ปล่อยผม
เอ็มร้อยก็ต้องยึดครับ
โอ้ย
สองสองอย่างให้ยึดแต่ว่าไม่มีคดีนะ
ครับ อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เงินแดงไม่มีคดี
ยึดอะไรหมดเลย
ใช่อารมณ์ในเกมอารมณ์ในเกม
คืออุ้ย ขาอ่อน
เอามึงเป็นไรอ่ะ
ไอเด็กที่แค้ไอ้เหี้ยมึงทำเพื่ออะไรวะ
เป็นไร
เอาเอาเอา
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไร
ลิงขาอ่อนว่ะโอ้
ไม่มีสิทธิ์พูดนะเว้ยในตู้อะ
ไอ้เหี้ยหุบปาก
เออไม่เป็นไรมันบ้าอะไรอ่ะ
บ้าบ้าอะไรอ่ะ
มันจะร้องเร็ว
ใครร้อง
ร้องแง่แง่จ้าจ้าจ้า
อะไรใครคุยมึงอะ
เรื่องกูไอ้เหี้ยเสือกอะไรอะ
อะไรมันบ้าอะไรอ่ะ
งอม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 
ยังงอมอ่ะ
เดี๋ยวงอมแล้ว
ไม่เอาไม่ร้องนะ
จะร้องแล้วร้อง
ไปนอนแล้ว
มันทำกูมันทำกู
น้ำตาไหลเลยสิ
ไอ้เต่าจะร้องแล้วนะ
ตอนเย็นกูฟ้องไอ้พลอยละ พลอยพลอยนี่
ไอ้นี่ตอนเย็นฟ้องแชงก็เปล่าเนี่ยฮะเหรอ
ฟ้องเหี้ยอะไรไร้สาระ
ไม่ขอถามหน่อยไหนคนคุ้มกะลาหัวมึงมันไปไหนหมดแล้วอะ
ดูเสียงนี่จะร้องแล้วน่ะ
ไปไหนหมดแล้วอะ
อ๋อพอดีพักผ่อนครับง่วงนอนอะไรหรือเปล่าไม่น้ำตาคอหรือเปล่า
แถวชิบหายเหี้ยมีแต่พวกแบบกระจอกกระจอกที่หายไปห้าคนก็รวมกันออกแล้วอะไปแถวจัดเลยอะ
แต่วันนี้กลับตีพี่ก่อนค่อยไปนอนอะ
จริงเหรอไอ้พวกหมาหมู่
หมาหมูแล้วไงอะฮะแล้วไง
ผมก็ทำคุณเอ๋อไปแล้วอ่ะ
เออคุณก็เอ๋อไปแล้วแล้วคุณร้องอะไรอะ
เออคุณทำอะไรพวกผมได้เนี่ย
หนึ่งหนึ่งว่าล่ะเจอเซอร์บ็อกซิ่งเลย
กระจอกไอ้เหี้ย
อะไรมันบทอะไรมันแพร่มอะไรมันบ้าอะไรอ่ะชักน้องเฮ้ยเล่นกับมึงแม่งสนุกดีว่ะไอ้ชักดูปัญญาอ่อนดีว่ะ น้อง ศักดิ์ศรีมึงมันยังไม่ต่ำตมพอวะแค่มึงคุกเข่ามึงยังต้องมาแพ้กูอีกกี่รอบพันรอบวะน้อง ฟังพี่ดิมึงฟังพี่ดิ เออ
เอา
ลิงลิงกำลังหลับไหลอะมาขาอ่อน
เอาเฮ้ย
ไหวเปล่า
โดนเอสเปรสโซ่ไปกันละมึง
ไหวเปล่า
เฮ้ยอย่าลืมโพสได้นะ boxing อะไรวอลโซนได้นะ
พวกหมาหมู่ไอ้เหี้ยจอก
เออ
โอ้
ไม่หลบใต้ชายกระโปรงผู้หญิงแล้วกันว่า
ร้องอะไรอ่ะ พอเมือป่าหมาหมูก็ก็
ซิ่งเลยเนี่ย
กูถึงได้บอกไงว่ามึงเอาทีมสกอตมาสิบสองพวกกูดิเอาทีมสกอตมาดิสิบสองสิบสองมึงเอามาดิ
มันจะกล้าเหรอ
มาดิมาดิไอ้เหี้ยมาดิ
มาแล้วมึงไม่เอามึงไม่ชวนพวกมันมากูรออยู่เนี่ยเอาสกอตนะไม่เกี่ยวมึงเอามาดิสิบล้านสิบล้านมาดิ
มาดิ
มาดิ มาดิวันไหนอะมาดิ
นี้เลยปะล่ะ
มาดิ ได้เสมอนะถ้ามึงเอามามีแต่พวกฝีมือกระจอกกระจอกแบบนั้นหน้าทรงทำเหี้ยอะไรพวกกูไม่ได้หรอกสามตัวยังเอาพวกกูคนนึงไม่ลงเลยแต่ละไฟอ่ะ แม่งชนะไปพวกกูแต่แต่ยืนสองคนพวกพวกพวกแม่งมีสี่สิบไอ้เหี้ยพวกกูมียี่สิบ
ไอ้บอล
มึงก็ข่มเหมือนเกินไป
พรุ่งนี้กูถอดตัวนะบอล
อย่าลงลงครับ ลงอย่าเลยดีกว่า
ไอ้บอลมีคนขอเบอร์อะ
ไหนวะ
ไอ้พวกหมาหมู
เออ มันบ้าอะไรอ่ะ
มึงก็ดีแค่ลุมแหละกระจอก
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้ามึงมีดีแล้ววะ
ดีแค่พูด
วิธีแค่พูดอ่ะ
ตอนกูโดนลุมกูก็ไม่เห็นร้องเลยนะไอ้เหี้ย
เออชัวร์ชัวร์ชัวร์ลุง
ไม่ลุงมันก็พูดไปงั้นแหละ
คนเรานิสัยไม่เหมือนกัน
ยินคนละจุดยินคนละจุดครั้ง
มันชอบอ้างไงหมายถึง
มันมันบอกลุมเราเราเราสองแก๊งรวมกันพี่เซิร์ฟเท่าจำนวนของมันหรือเปล่าเหอะ
เออจริงจริง
ตั้งมีเป็นร้อยอ่ะ
ดิบีบน้ำตา
เออไม่
แก๊งเดียวเหี้ยอะไรสัตว์มีเป็นกองทัพเลย
เดี๋ยวน้ำตาของความช่วยเหลือดิเฮีย
แถมไม่ได้รวมกันตีอีกมันจะร้องอะไรนักหนาวะ น่าสมเพชว่ะเฮ้ยเอาแต่ร้องอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตายเลย
โอ้ย
ตายแล้วเหรอ
ชีวิตแบบอับปีจัดอ่ะ
ไอ้แล้วมันได้มันได้ใกล้ออกแล้วมันมันใกล้ได้ปลดปล่อยแล้ว
ไม่ได้เสิร์ฟเพื่อน กูก็ไปเสือทำอะไรให้นะ
บากหมอยิง
ถ้าเราเจอมัน เราไปขังอย่างเดียว
เอามาตบหัวเล่นน่ะลากมาตบ
เราเอาขังไว้บนบ้านอ่ะ
เออไปขังไว้อย่างเดียวแล้วไม่ต้องอุ้มแล้ว
เอาไปดูเล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอขอหมอแหละขอหมอไปบ้านแล้วมีมีคนตายในบ้านหรือเปล่าหรือไง
หมอยังใส่ถุงมือครับ
หมอชุบเลยครับชุบใส่
แอลกอฮอล์ด้วยนะครับหมอ
ฆ่าเชื้อด้วยครับ
พี่บอลพี่บอลมานี่หน่อยพี่
มึงใครเนี่ย
ทองแดงทองแดงมานี่หน่อยมานี่หน่อยพี่
ว่า
ชีวิตเอ้ย
มีอาหารให้มันกินเปล่ามีอาหารให้มันเอาให้มันไปดิ
เพชรดีกีเปล่า
ชักกินอะไรอ่ะนิ้วโป้งตีนกูเปล่า
มึงก็ลองโยนกล้วยไปดิเสือกไอ้เหี้ย
ไอ้นี่หวังดีนะ
ย่าย่าให้มันดิ
โหลชักว่าไงสิบสองสิบสองเปล่า
มันไหวเหรอพี่มันไหวเหรอ
เรียกพวกทีมสก๊อตโง่ๆของมึงมาดิ
ภาพมันยังจะร้องไห้อยู่เลยเนี่ย
มาดิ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 
ไปให้เขาช่วยมึงอีกนะชักเอ้ย
กว่าสิบล้านไม่มันว่ะบอลอาวุธหายสักสี่ห้าชิ้นดิ
อาวุธหายห้าชิ้นเปล่าเอาป่ะ
เออจะได้หนุกหนุกไอ้เหี้ยเดิมพันแบบอาวุธดีกว่า
ไอ้ครับลุงแต่ของมันไม่มีอะสิทำไงอะ
ก็ของคนอื่นหายแทนมันไงรักมันไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาเปล่า
คนรักเขาไปเยอะ
อาวุธไว้สิบล้านมันน้อยไป
เอากูเล่นจริงนะวันพรุ่งนี้ทำสัญญาอะไรก็ได้นะเอาเปล่าสิบสิบอะ
มาดิมาดิไอ้เหี้ย
ได้มาเดี๋ยว
จะร้องแล้วนะจะร้องแล้วสะอึกสะอื้นนะ
ขอเสียงดีๆหน่อยดิ
มาดิ
เอาเอาอาวุธพวกมันเดิมพัน
สึกไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มึงอะกล้าแต่แต่พวก
ผิดเดี๋ยวก็สึกไม่ได้ไอ้สัตว์
พวกพี่ๆมึงอะพวกที่คุ้มกะลาหัวมึงเขากล้าเล่นกับมึงหรือเปล่า โอ้นั่นน่ะฝีมือตัวเองยังรู้ตัวอยู่เลยฝีมือกระจอกจัดไอ้พวกนั้น
ผมจะบอกให้เว้ยสองหนึ่งวันเนี้ยไม่มีสองหนึ่งด้วยซ้ำนะผมจะบอกให้วันนี้ไม่มีคำว่าลุมเลยเว้ยผมไปเอาศพไอ้ชักมากับไอ้เซิร์กสองคนเว้ยพวกมันก็อยู่กัน สามถึงสี่คนอยู่กันต้องเยอะในบ้านอ่ะ ผมไปเอามันมาคือผมไม่ได้แบบไปเอาศพนะ วันเนี้ยเหตุการณ์สองหนึ่งแทบจะไม่มีผมก็อุ้มในส่วนของผมไดมอนเฮดมันก็ตีกันไปเรื่อยเปื่อยของมัน ถ้านครบาลมาพวกผมก็แย่เหมือนกันนะแต่นครบาลก็ไม่มา
อ่า
โอ้ยถ้าสองหนึ่งได้มาเฮดไม่เอ่ยเยอะขนาดนี้หรอกผมจะบอกให้
ไม่เว้ยมันมีดีแค่สี่คนอ่ะแก๊งก็กระจอกกระตายไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งก็ได้หมดอ่ะไม่มีปัญหาผมได้หมด
คุณลุงครับคุณลุงคุณลุง คุณลุงสุนิลเลิฟครับอ่าอยากจะถามอยากจะถามข้อสงสัยนิดนึง อ่า ที่ตั้มโดน ฟังดีนะที่ตั้มโดนเขาประกาศว่าตั้มกัดลิ้นตายถูกต้องไหม
แต่ตั้มไม่ได้กัดลิ้นตายนะพี่
ตายอ่าฟังฟังใจเย็นฟังก่อน
อ่า
แต่ตั้มมันก็บอกว่าตั้มไม่ได้กัดลิ้นตาย
มันกระโดด
ตั้มกระโดดจนตาย
อ่า
กระโดดจนตายทีนี้อ้าวมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาประกาศ
อ่า
อย่างแรกแล้วมันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาประกาศเพราะว่าน้องเอ็กบอกว่า ไอ้ตั้มมัน เอฟ แปด แล้วพิมพ์ได้ เลยทำให้
ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าไม่ไม่มันกลับมาทำได้แล้วครับมันกลับมาทำได้แล้ว
ไม่ไม่แต่ว่าตั้งใจกระโดดไหมตั้งใจกระโดดตายหรือเปล่า
ตั้งตั้มตั้งใจกระโดดกระโดดตายตั้งใจกระโดดตายลุงลุงจะมองว่าไงอ่า
กูมอง
อยากจะรู้ในมุม
ถ้ากูมองก็ ก็ไม่แตกไม่แตกต่างอะไรจากกะสแลชไดนะ
อืม
โอ้
เพราะอะไรลุงต้องพูดไป
ก็ตั้งใจตายอ่ะ
ให้มันเข้าใจ
ก็ตั้งใจตายอ่ะ
ตั้งใจตาย
ก็มันก็เหมือนกันอ่ะแต่ว่าแค่ประกาศผิดแต่ก็ตั้งใจตายเหมือนกันนะในความคิดกู
ปลายอย่างอย่างปลายทางสุดท้ายแล้วมันก็ มัน
มันก็
ไม่ใช่ว่าเหลี่ยมเลยเหรอครับลุง
มันมันก็ตั้งใจตายเหมือนกันไงปลายทางสุดท้ายก็คือตั้งใจอ่ะ ในความคิดของกูนะถ้าในความคิดของกูนะสุดท้ายแล้ว
คือ
แต่ถ้าสุดท้ายผมอยู่เฉยๆผมผมก็ตายเหมือนกันครับผมก็หาวิธีที่มันจะตายไวๆอะครับลุง
ไอ้เหี้ยมันแต่ว่ามึงตั้งใจตายไง
มันโดนมันโดนกักขังอยู่แล้วทีนี้มันมันไม่มีหนทางแล้วมันแบบ เออระเหยลอยชั้นบอกอยู่ในนั้นสองกี่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ
มึงก็ต้องมันก็ต้องเป็นสภาพนั้นอ่ะแต่ว่าก็ไม่ควรที่แบบว่า
อืม
จะฆ่าตัวตาย
พูดไปพูดไปพูดไป
ใช่
เอาง่ายๆมึงพลาดแค่นั้นแหละ
มึงพลาดมึงพลาด
มึงกับกูอยู่บนเส้นได้ ตอนนี้
แท็กซี่อีกเดือนแล้วกัน
แล้วยังกฎที่มันเขียนไว้ว่า พี จี กับเอ่อไวรัวไลท์มันมันไม่ได้มีใบเขียนกำกับไว้อย่างเงี้ยครับ
ก็เหลืองไง
ลุงอธิบายไปต่อ
ไม่รู้อ่ะไม่รักชีวิต
ดู
ไม่ได้เขียนไว้ไม่งั้นไม่งั้น
เขา เขาไม่
มันก็ตั้งใจตายผมว่ามันมันก็
เขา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 ไม่ได้เขาไม่ได้ให้กฎเขาไม่ได้ให้มึงตรง เอฟ แปด แล้วนะ
เขา
ให้มึง
ผมเข้าใจแล้ว
ที่ พี จี แล้ว
นั่นแหละพี่
ให้พวกมึง พี จี
ก็ก็กดกดใน พี จี มันก็ไม่ไม่มีเขียนนะพี่ว่าโทษคือโดน
แต่พื้นฐานมันก็ใบเหลืองไง
ใช่พื้นฐานมันก็โดนไง
ครับผม
ก็ต้องโดนไง
มึงซวยแล้วล่ะ
ได้เสียวอีกแล้วครับท่าน
มันแบบว่ามันมองเป็นเหลี่ยมหรืออะไรไม่ได้เหรอครับเพราะสุดท้ายสมมติถ้าผมไอ้ผมยืนอยู่เฉยๆอ่ะสุดท้ายผมก็ตายอ่ะแล้ว
ใช่
มันมันมัน
อ่ะแล้วมึงยืนเฉยๆตายมันก็ตาม story แต่อันนี้คือเหมือนมันแบบ
แต่ก็กู
ไม่ไม่
สิ่งตายแล้วก็เรียกหมอก็ในไอซี
ตอนเนี้ย
ดูแล้วพี่ตี
สิ่งอ่า
มันมองได้หลายมุมจริงอะในมุม
รับโทษไปเถอะ
มึงต้องแยกแยกแยกตรงนี้ไว้ตั้มระหว่าง
มุมเดียว
ง่ายๆเลยคือมึงไม่รักชีวิตตัวเองอ่ะ
ไม่ไม่ง่ายๆเลยคือเหลี่ยมมึงจะใช้ตอนมึงตายไม่ได้ตอนมึงสลบอ่ะมึงจะบอกมึงเหลี่ยมไม่ได้
มึง จะใช้ช่องโหว่เพื่อหาประโยชน์ให้กับตัวมึงตอนมึงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเพราะมึงกระโดดจนตายแล้วเรียกหมอ
แต่ถ้างั้น
จุดมุ่งหมายคือมึงเรียกหมอให้มาช่วย
พี่ตีอ่ะถ้าผมพูดงี้ถ้าผมพูดงี้อ่ะสมมติผมหิวอาหารตายสุดท้าย
มึงอย่าอ้างเยอะไอ้ตั้มไอ้เหี้ยมันมึงอย่าอ้างเยอะ
มึงแค่ทำให้มันเวลามันสั้นสั้นกว่าเดิม
เหมือนกันค่าเท่ากันมึงอย่าอ้างเยอะ
มึงเจตนาให้มันเร็ว
ใช่
มึงโดนไปแล้ว
เออ
ตอนแรกกูจะให้มึงตัดคลิปแต่มึงไม่ต้องตัดละ
เหมือนมึงกดตังบลูทูธอ่ะตอนนั้นอ่ะ เนี่ย ต้นเวลาลงอ่ะ
เตือนเตือนกันแล้วมึงจะแอบฟังตามเหี้ยอะไรล่ะให้ลิงสแหม มึงแอบฟังตามเหี้ยอะไร
เสือแม่
เหี้ยนี่
เหี้ย
เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้ว หามันไม่ขำๆอ่ะหามันขำ
เข้าไปนอนเถอะไอ้เหี้ย
ไปไปไปพวกเราก็แยกย้าย reset
หลังสนอแน่เลย
ตามบอลนะตามบอลนะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะไม่รู้จะพูดแล้วนะ
โอเคเลยทีนี้
พี่ตีไอไดบอนเฮดไม่พอใจสิ่งกับสิ่งนี้นะ
เอาง่ายพี่ตีฟังผมนะ
ผมมาแซงลุงได้ไง
พี่ตี ตอนเนี้ยชีวิตของผมกับตั้มแขวนอยู่บนเส้นได้
เธอขับ
ใช่
ก้าวเดียว
ทุกรอบปะวะก็ทุกรอบปะวะ
ลงนรก
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยนะ
ใจเย็นดิเซิร์ฟกูยังอยู่
ก็ไป
ไม่ท้ายแล้วจะเกิดจากนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
กูเปิดรถอยู่มึงเห็น
เรื่องอารมณ์เรื่องอะไรทุกอย่างผมลดไปหมดแล้วแต่ผมเพิ่งโดนประเด็นใหม่ครับพี่ตี
ผมโดนนั่นแหละสิ่งที่โดนอ่ะเข้าใจปะมันย้อนอ่ะ
โอซีผมก็ไม่ไม่ได้มาไลฟ์สดโวยวายแบบแต่ก่อนแล้วครับ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
พยายามแบบ
ก็ดีแล้ว
ผมไม่แจ้งใบเขาด้วยครับผมพยายามแบบทำทำทุกอย่างแล้วล่ะก็ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วครับผมผมครับ
ไอ้บ๊อบไอ้เหี้ย
ตั้มอย่าลืมนะ
เอาแล้วคุณดูด่าเยอะเอาแล้ว ทำแล้ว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 คุณหลบให้จนอีก
มึงเหี้ยอะไรกับกูไอ้
ไม่ไม่ไม่ผมก็จะหลบให้พี่นี่ไงน่ะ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 
ไอ้เหี้ย
พูดกันไป ใจบ้านพี่
กูบ้า
บอยนั่งอยู่บอยนั่งอยู่
พี่ทุกคน ตอนพากูมาไหนไอ้เหี้ยฮาร์ดโบเคน
ไอ้เมลอนมันอยู่ดึกจังอะ
ไม่รู้น้องมันย้ายเวลาเห็นมั้งแต่ลุงเห็นมันอยู่ตอนเช้าๆนะ
ประเทศของกูก็